สวัสดีค่ะวันนี้จะมาสรุปการเรียนรายวิชาของวันศุกร์ที่ 25 กันยายน 2563 นะคะ วิชาแรกวิชาอังกฤษ วิชาอังกฤษนะคะ ครูให้เขียนงานบนกระดาน แล้วก็สอบนะคะ สอบอ่าน แล้วก็ส่วนคนที่สอบเสร็จแล้วก็ให้มานั่งทำใบงานนะคะ ที่ครูแจกนะคะ วิชาที่ 2 วิชาภาษาจีน วิชาภาษาจีน คุณครูสอบเขียนนะคะ แล้วก็สอบอ่านเขียนภาษาจีน แล้วก็สอบอ่านภาษาจีน วิชาที่ 3 วิชาประวัติศาสตร์ คุณครูเปิดประวัติความเป็นมาของในสมัยรัชกาลที่ 9 รัชกาลที่ 5 รัชกาลที่ 4 ให้ดูนะคะ แล้วก็สรุปให้ฟังนะคะ สรุปย่อสั้นๆนะคะ ให้ฟังในคอมนะคะ แล้วก็ให้นั่งจดตามนะคะ วิชาที่ 4 วิชาดนตรี วิชาดนตรีนะคะ คุณครูไม่อยู่ มีครูมาสอนแทน คุณครูให้นั่งทำงานค้าง คนที่ค้างงานนะคะ แล้วก็ให้นั่งทำนะคะ แล้วก็หมดคาบแล้วก็ขึ้นห้องนะคะ วิชาที่ 5 วิชาสังคม วิชาสังคม คุณครูให้ส่งงาน คนที่ยังไม่ได้ส่งงาน คนที่ยังไม่ได้แก้กลางภาคนะคะ ให้เอาไปส่ง แล้วส่วนคนที่แก้แล้วครูก็พูดเรื่องเกี่ยวกับเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ พูดถึงยกตัวอย่าง แล้วก็พูดเกี่ยวกับเล่าความเป็นมาเล่าเกี่ยวกับความเป็นมาของครูแล้วก็ของนักเรียนนะคะ ให้ฟังแล้วก็เสร็จแล้วก็ให้ไปอ่านให้ไปทบทวนหนังสือมา แล้วครูก็จะมาสอบนะคะ ในคาบหน้า